สวัสดีครับพี่หมอดีมนะครับนะฮะพบกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่หมอก็จะพาไปดูเคสพี่เอนะครับที่ต้องการทรงจมูกเนี่ยนะครับที่ดูเป็นธรรมชาติดูหวานแล้วก็รับกับใบหน้านะครับเพราะว่าพี่เอเนี่ยก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะฮะก็ต้องการให้แบบว่าเวลาลูกค้าเห็นลูกค้าก็รักนะฮะแล้วก็ทำให้โหง่วเฮ้งใบหน้าเนี่ยดีขึ้นทำธุรกิจก็ราบรื่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเสริมจมูกออกมาแล้วเนี่ยที่เป็นแนวธรรมชาติเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับไปชมกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับพี่เอ๋ทักทายเพื่อนๆแฟนๆหน่อยฮะ
สวัสดี
<laughs> พี่เอ๋บอก
สวัสดีค่ะ
พี่เอ๋เล่าให้ฟังว่าแอบดู ทุกคลิปทุกไลฟ์มานานใช่ไหมฮะ
โอ้ปี
ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราก็จะได้มีเป็นวิดีโอของตัวเอง วันนี้ตื่นเต้นไหมฮะ
มาก
มากเลยใช่ไหมฮะ
ที่สุด
บอกว่า พี่เอ๋บอกว่าตื่นเต้นมากกว่าทำจมูกก็คือการสัมภาษณ์นี่แหละ <laughs> วันนี้เป็นไงบ้างครับ สบายๆไหมครับ เห็นบอกว่า
สบาย
เดินทางมาจากพิจิตรตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ เดินทางมาตั้งประมาณ5ชั่วโมงได้นะครับเนาะโอเควันนี้ครับก่อนที่เรามาเจอพี่หมอดีมวันนี้นะครับพี่เอ๋อยากได้ทรงประมาณไหนฮะพอเล่าให้เพื่อนๆฟังได้ไหมครับ
ธรรมชาติหวานหวาน
อือฮึ
ค่ะรับกับใบหน้าไม่ต้องให้เหมือนใคร
ครับเพราะว่าตอนที่เราคุยกันเรื่องทรงพี่เอก็เอาทรงนะฮะทรงหนึ่งมาก็คือเป็นทรง Slope SL นะฮะเป็นเหมือนคุณใหม่ดาวิกานะครับวันนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเคสนั้นนะฮะแต่ว่าเอามาปรับใช้กับโครงสร้างใบหน้าของพี่เออีกทีหนึ่งถูกต้องไหมครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยด้านข้างที่เป็นมุม 45 องศาของพี่เอเนี่ยเป็นยังไงบ้างถึงสวยขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นภาพก่อนผ่าตัดนะครับของพี่เอที่เป็นด้านข้างเป็นมุม 45 องศาเหมือนกับพี่หมอถ่ายเมื่อกี้เลยนะฮะแต่เมื่อกี้คือเป็นหลังทำทันทีนะครับเรามาดูกันครับว่าก่อนผ่าตัดเนี่ยนะครับ โครงสร้างใบหน้าโครงสร้างจมูกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นทุกคลิปเลยนะครับพี่หมอจะพยายามประเมินเรื่องเนื้อก่อนอันดับแรกนะครับเพราะว่าของเคสพี่เอเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน้อยนะฮะบริเวณตรงนี้นะฮะแต่ตรงปลายจมูกเนี่ยเขาพอได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็ตามครับการที่มีเนื้อเยอะไม่ใช่เป็นตัวบอกเราว่าฉันจะต้องทำโด่งที่สุดนะฮะต้องทำแหลมที่สุดอย่างนั้นไม่ใช่นะครับเพราะว่าโดยรวมแล้วนะครับการทำศัลยกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมักจะมีความเสี่ยงอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่ยังไงก็ตามครับเราก็ต้องทำให้มีความเสี่ยงน้อยที่สุดให้คนไข้เนี่ยปลอดภัยทำทีเดียวแล้วก็จบถูกต้องไหมครับนะฮะดังนั้นเคสนี้นะครับวันนี้เราใช้ซิลิโคนตัวท็อปนะฮะในการเหลานะครับให้รับกับบริเวณกระดูกนะฮะบริเวณเนี่ยฮะกระดูกสันจมูกนะฮะแล้วก็กระดูกฐานจมูกนะครับให้ไปจรดบริเวณหน้าผากนะครับ แล้วก็วางซิลิโคนเนี่ยที่เราเหลานะครับอยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับตรงปลายจมูกที่มีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับจมูกที่ดูสูงขึ้นเราจะทำการแต่งปลายครับนะฮะให้มีความยาวมากขึ้นแล้วก็ให้ดูสวยขึ้นนะครับให้ได้สัดส่วนที่รับกับความสูงจมูกนะฮะที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเสริมออกมาแล้วตามที่เทคนิคที่หมอบอกนะครับออกมาแล้วสมบูรณ์แบบสวยขนาดไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับเมื่อกี้เราดูภาพก่อนผ่าตัดแล้วนะครับแต่ตอนนี้เราจะให้ดูภาพหลังทำทันทีนะครับเห็นไหมครับว่าสิ่งที่พี่เอ๋เปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่อะไรฮะเพราะว่าเขาสวยอยู่แล้วตอนนี้สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นคือความสวยแล้วก็ดูแพงนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตรงปลายจมูกของพี่เอ๋เนี่ยนะครับถ้าเห็นภาพก่อนผ่าตัดเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะครับหรือว่าความยาวนั่นเองนะครับบริเวณตรงปลายจมูกพี่เอ๋เนี่ยพี่หมอเพิ่มหยดน้ำให้ครับเพราะว่าพี่เอ๋เลือกใช้ตัวกระดูกสังเคราะห์ด้วยนะฮะในการรองบริเวณตรงปลายและก็คอลัมเมลล่านั่นเองนะครับทำให้ปลายจมูกเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้มีความยาวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับตรงปีกจมูกนะครับถ้าเทียบกับก่อนผ่าตัดเนี่ยบอกได้เลยว่าเล็กลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะอันนี้เล็กลงสัก 25% ได้นะครับส่วนบริเวณตรงสันจมูกนะฮะพี่หมอเพิ่มความสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับของพี่เอ๋เนี่ยเราไม่ได้เพิ่มเวอร์จนแบบเป็นสายฝอนะครับแต่เราเพิ่มยังไงก็ได้ครับให้โหง่วเฮ้งเขาเนี่ยดีขึ้นให้ใบหน้าเขาเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นมีออร่ามากขึ้นนั่นเองนะครับบริเวณสันจมูกนะครับจะทำมุมนะฮะกับบริเวณหน้าผากเนี่ยนะครับเป็นมุม 125 องศาเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับเห็นตรงนี้ไหมฮะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเห็นไหมครับว่าตรงนี้ครับมันจะไปจรดนะฮะกับบริเวณหน้าผากพี่เอ๋พอดีนะครับซึ่งเป็นทรง slope S นะฮะตรงนี้แล้วก็ทิ้งลงมาเป็น L นะครับดังนั้นนะครับถ้าพอเช็คมุมนะครับมุมตรงนี้ที่เขาเรียกว่า มุม frontonasal นะฮะก็ได้ 125 องศาพอดีนะครับรับกับใบหน้าเลยส่วนปลายจมูกเนี่ยนะฮะเป็นมุม 90 องศาครับเพื่อทำให้ปลายจมูกของเขาเนี่ยนะฮะดูมีความโดดเด่นมากขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับอันนี้เรามาทางฝั่งซ้ายแล้วนะครับเป็นมุม 45 องศาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราอยากให้ดูทุกมุมมองเลยนะครับเพื่อทำให้เห็นภาพชัดๆครับว่าเคสที่มีลักษณะเนื้อน้อยเหมือนพี่เอนะครับแล้วก็ต้องการความเป็นธรรมชาติเนี่ยออกมาประมาณนี้ก่อนเสริมมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นด้านซ้ายของพี่เอนะครับเป็นมุม 45 องศาเช่นกันนะครับพี่หมอก็ขอทวนนิดนึงนะครับเราทำการปรับฐานนะครับทำการแต่งปลายนะฮะแล้วก็มีการรองปลายเพื่อทำให้ปลายจมูกเขาเนี่ยนะครับมีวอลลุ่มที่สวยงามขึ้นแล้วก็เพิ่มการป้องกันนะฮะให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยนะครับเราไปชมกันนะครับ นี่จะเป็นมุมด้านซ้ายของพี่เอนะครับเนี่ยมุมด้านซ้ายนะครับ 45 องศาเลยนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าโอ้โหสวยงามมากคือจริงๆแล้วเนี่ยจมูกเราเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องแบบโด่งโอเวอร์มากนะน้องกัญญาแต่เป็นจมูกที่โด่งพอดีแล้วก็รับกับใบหน้าหมอว่าอันเนี้ยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะฮะแล้วก็ทำทีเดียวก็ปลอดภัยยาวๆเลยนะแล้วกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมภาพหน้าตรงกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือภาพหน้าตรงของพี่เอนะครับ เราจะให้เห็นภาพก่อนผ่าตัดก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าพอดูหน้าตรงนะครับ พอดูหน้าตรงของพี่เอนะ จริงๆแล้วเนี่ยพี่เอก็เป็นคนที่พอมีจมูกอยู่แล้วนะ เป็นกระดูกสันจมูกอยู่แล้วนะครับ แต่เผอิญว่าพออยู่ในสัดส่วนใบหน้าเราอะนะครับ มันเลยดูยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพี่หมอขอ support เลยฮะ สิ่งที่พี่เอพูดอะเป็นสิ่งที่พี่หมอชอบมากเลยนะ พี่เอต้องการทรงจมูกที่ไม่โด่งมากจนเกินไป แล้วก็ให้ดูเป็นธรรมชาติ เหมือนสวยแต่เกิดอ่ะ เหมือนโด่งตั้งแต่เกิด ถูกต้องไหมฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผลจากการปรับฐานนะฮะ ฐานตรงนี้จะเป็นยังไงบ้าง จะสวยขึ้นไหม ปลายจมูกจะเล็กลงหรือเปล่านะครับ จากการแต่งปลาย และรูจมูกจะเห็นชัดไหม โหง่วเฮ้งรูปหน้าจะดีขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับ อันนี้คือหน้าตรงของพี่เอนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ครับฐานจมูกนะฮะได้รับการแก้ไขให้มีความสมดุลสวยมากขึ้น แต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นอาการบวมเล็กน้อยนะครับ บริเวณตรงปลายจมูกแล้วก็ปีกจมูก แต่ให้ดูนะครับว่าขนาดมีอาการบวมอยู่เนี่ยนะครับ ก็ยังดูสวยแล้วก็ดูเล็กกว่าก่อนผ่าตัดเยอะเลยนะครับ อาการบวมดังกล่าวจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ภายในระยะเวลา 7-14 วันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ปีกจมูกก็มีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ปลายจมูกมีหยดน้ำที่สวยขึ้น รูจมูกเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เห็นชัดอย่างนี้ฮะ โหง่วเฮ้งรับทรัพย์แน่นอนนะครับ ส่วนบริเวณตรงสันจมูกทั้งสองข้างเห็นไหมครับว่าตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วครับ จะไม่เห็นเป็นสันที่ดูไม่ธรรมชาติ แต่ตอนนี้จะเป็นการเสริมจมูกที่ทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับนะฮะ บริเวณแกนจมูกครับเรามาเช็คกันนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเป๊ะเลย บริเวณตรงเบ้าตาตรงนี้นะครับ อาจจะมีอาการบวมได้บ้างในช่วง 1-2 วันแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันครับว่าซิลิโคนเนี่ยมันมีการเคลื่อนหรือเปล่านะครับ ด้วยการจับตรงปลายจมูกครับ แล้วก็ค่อยๆจับเห็นไหมฮะ จะสังเกตว่าซิลิโคนเนี่ยนะครับ มันติดกับกระดูกของพี่เอเลย พี่เอรู้สึกไหม รู้สึกอย่างนั้นไหมครับนะฮะ เดี๋ยวพี่เอลองลูบตรงบริเวณโคนจมูกฮะ ลองลูบขึ้นไปฮะ smooth ไหม smooth ไหมฮะ
Smooth ค่ะ
smooth เรียบมากนะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าพอเข้าทรงนะ รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันนิดนึงนะฮะ โอเคครับพี่เอ เดี๋ยวหมอขออนุญาตพาไปดูบริเวณตรงสันจมูกตรงนี้นะครับ ที่เราวางซิลิโคนเนี่ยใต้เยื่อหุ้มกระดูกนะครับ เห็นไหมครับว่าจะไม่มีขอบให้เห็นเลยนะครับ พี่เอลองสัมผัสดูฮะว่ามีขอบซิลิโคนไหม
อืม
ทั้งสองข้างนะลองคลำดู ไม่มีเนาะเพราะว่าพี่หมอเชื่อได้เลยครับว่าเพื่อนๆพี่เอ๋เนี่ยอาจจะมีบางท่านเนี่ยเคยเสริมจมูกมาแล้วเมื่อประมาณ
ไม่มีค่ะ
10-20 ปีที่แล้ว ซึ่งเทคนิคดังกล่าวเนี่ยบางทีอ่ะเวลาคลำยังเป็นแห้งอยู่เลยนึกออกไหมฮะ แต่ว่าของพี่เอ๋เนี่ยบอกได้เลยว่าออกมาแล้วเนี่ยไม่มีคนรู้นะครับ เหมือนจมูกเราจริงๆ แต่ว่าทุกคนจะทักเราว่าทำไมดูสวยขึ้นจังเลย อย่างนั้นแล้วกันเนาะ เอาแบบว่าให้สวยดูแพงนะครับ โอเค พี่เอ๋ครับ ติดตามมานาน1ปี อะไรที่ทำให้พี่เอ๋เนี่ยตัดสินใจที่มาทำวันนี้ครับพี่เอ๋ครับ
รู้สึกอบอุ่นกับคุณหมอแล้วก็เจ้าหน้าที่ตั้งแต่ฟังคลิปแต่ละคลิปแล้วก็รู้สึก safety เพราะว่าเราเวลาเราทำเราก็ต้องการความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับผม
เนี่ยคือก็แบบเราก็เป็นพยาบาลเนาะเราก็แบบเออเนี่ย safety สุดละอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนพูดคำเดียวเลยว่าไม่เจ็บ อืม
แล้วตอนแรกเราเชื่อไหมฮะเอาจริงๆแล้ว
อืมก็ อืมก็
ลังเลนิดนึง
ต้องลองเนาะก็ต้องลองอะไรเงี้ยว่าสุดท้ายแล้วก็สมคำล่ำลือค่ะ confirm จริงๆไม่เจ็บเลย
ครับผม อ๋อครับนึกว่าบอก confirm เจ็บจริง
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
โอเคครับผมนะฮะตอนนี้ก็ก่อนจะจบนะฮะพี่หมอก็จะขอเช็คตรงปลายจมูกสักนิดนึงนะครับว่าปลายจมูกเนี่ยปลอดภัยหรือเปล่าพี่เอกก็เช็คง่ายๆครับด้วยการใช้นิ้วชี้นิ้วหนึ่งนะครับค่อยๆสัมผัสบริเวณปลายตรงนี้ครับ พี่เอ๋จะรู้สึกถึงความนุ่มนึกออกไหมฮะถ้าเป็นความนุ่มอย่างนี้บอกได้เลยครับว่า โอกาสที่มันจะมีปัญหาในอนาคตเนี่ยไม่มีแน่นอนดังนั้นเนี่ย concept ที่พี่เอ๋ต้องการว่าให้ปลอดภัยนะฮะวันนี้พี่เอ๋ได้แน่นอนฮะโอเคไหมครับนะฮะวันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติให้พี่หมอดีมนะครับได้สัมภาษณ์ผ่านคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่เอ๋ครับ
ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะ
สวยมากๆเลยนะครับน่ารักมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ